อ่าโดราเอมอนตอนกล่องสร้างสภาพอากาศ โอ้โหทำเพลงเลยฮะ อารมณ์ดีจังเลยฮะ
พรุ่งนี้ฉันจะไปปีนเขากับทุกคนก็เลยเตรียมตัวเอาไว้ก่อนน่ะ
อืมถ้าฟ้าใสก็ดีสินะ
เออจริงด้วยอากาศพรุ่งนี้เป็นไงอะ
คุณนี่ตากลับพิลึกจริง
แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป
เนื่องจากร่องความกดอากาศต่ำมีกำลังแรงขึ้น อากาศชื้นไหลมาจากทางใต้
ฮะ
จึงคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีฝนตกทั่วประเทศค่ะ
เออ ไม่จริง
จริงสิคะ
ได้ไงอะ แกล้งกันชัดๆเลย
อ่าคุณคนนั้นน่ะเขาไม่ได้เป็นคนกำหนดสภาพอากาศซะหน่อยดิ
แต่ว่า
เออเอานะพยากรณ์อากาศน่ะก็มีผิดพลาดได้นะ
เฮ้ย
อุ้ยพรุ่งนี้ก็ท่าจะอากาศดี
เอ๊ะจริงเหรอครับ
อืม
แล้วทำไมแม่รู้อ่ะ
คุณตาของแม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพยากรณ์อากาศน่ะ
เอ๊ะ
พรุ่งนี้จะมีฝนตกตลอดวัน
อืมคุณตาคะเขาว่าพรุ่งนี้ฝนตกอ่ะ
ไม่หรอกต้องอากาศแจ่มใสแน่
เอ๊ะ ว้าวแจ่มใสจริงด้วย
อืมแต่ว่าช่วงเย็นจะมีฝนตกนะต้องระวังด้วย
เอ๊ะไม่จริงมั้งคะอากาศแจ่มใสขนาดเนี้ย <laughs> พยากรณ์แม่นเหมือนตาเห็นเลยล่ะ คุณตาเคยบอกกับแม่ไว้ว่าถ้ามีเมฆแบบนั้นแปลว่าวันรุ่งขึ้นจะแจ่มใสนะ
ฮะ
นี่รู้หรือยังอ่ะเขาบอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกอ่ะ
งั้นพรุ่งนี้ก็ไปปีนเขาไม่ได้อะเด
อุตส่าห์ตั้งตารอแท้ๆเลย
<laughs> อย่ากังวลไปเลยพรุ่งนี้นะฟ้าแจ่มใสแน่
เอ๊ะ
เอ๊ะ
แต่ว่าข่าวในทีวีบอกว่าฝนตกนี่นา
บริการพยากรณ์อากาศที่บริษัทพ่อฉันใช้อยู่ก็บอกว่าฝนจะตกอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ว่าใครจะว่ายังไงฟ้าก็แจ่มใสแน่
เชอะคนอย่างนายจะไปรู้อะไร
ว้าวฟ้าแจ่มใส
ก็คงจะทำแบบนั้นละสิ
เปล่าซะหน่อย
พรุ่งนี้ฝนตกแน่นอน
แจ่มใส
บอกว่าฝนตกก็ตกสิ
บอกว่าแจ่มใสก็แจ่มใสดิ
นี่ดีล่ะงั้นเรามาพนันก็ด้วยการต่อยสามทีอับป่ะ
ต่อยกันเหรอ
เฮ้ยน่าสนุกฮะแบบนั้นเอาสามสิบทีไปเลยดีกว่านะ
เหรอ
อ้าก็ดีเหมือนกันนะว่าไงถ้าจะขอโทษตอนนี้ก็ยังไม่สายนะเพื่อน
สามสิบก็ได้
นี่
โนบิตะจ๊ะ
<laughs> แม่ครับที่เราเมื่อกี้เป็นจริงหรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะ
เออก็เรื่องอากาศวันพรุ่งนี้ไงครับ
อ๋อ เขาว่านะถ้ามีเมฆแบบนั้นนะวันรุ่งขึ้นอากาศจะแจ่มใสแน่นอนน่ะ
เฮ้ย
เอ๊ะหรือว่าตอนนั้นฝนตก
ฮะ
น่าจะแจ่มใสนะ หรือว่าหิมะตกนะอืมแม่ลืมไปซะแล้วล่ะ
เอาไงอะ เอา แม่ครับ
เออฮะ ต่อยสามสิบทีเลยเหรอไปสัญญาแบบนั้นได้อย่างไงเล่าพยากรณ์อากาศมันก็บอกอยู่แล้วว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกอ่ะ
ก็ใช่อะสิแล้วจะทำไงดี
ยังไงเล่าปะโถไม่ไหวแล้วจริงๆเอากล่องสร้างสภาพอากาศ
สภาพอากาศ
แค่เอาก๊าซเสียบลงไปในกล่องสร้างสภาพอากาศเราก็จะเนรมิตอากาศได้ทุกรูปแบบเลยละ
โอ้ยทำให้ดูหน่อยสิ
ฮ่าถ้าอย่างนั้นนะ อ่ะ ลองเสียบก๊าซเมฆครึ้มลงไป นี่
หืม
เออเห็นไหม
ฮะ เมฆโผล่มาแล้ว
เราน่ะควบคุมขอบเขตพื้นที่ของอากาศได้ด้วยนะ
เหรอ
เอออ่ะต่อไปหิมะ
โอ้ย สุดยอดไปเลยเออชิว
นั่นไง เอาต่อไปฟ้าผ่า โอ้ยเปรียกไปแล้วชัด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 แงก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 ชักแดกแดกโอ้ย
เออเออเออเอยเอย อันตรายนะอันเนี้ย
เออใช่
แล้วใบเนี้ย เหมือนโดนัทเลยแฮะ
อ่ะอ่ะใบนั้นน่ะมันไต้ฝุ่นอย่านะอย่าไอ้
เออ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 ปลิวปลิว
โอ้ ยโอ้
โอ้
ยหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วโอ้ย
ย
เฮ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยเออ
แต่ว่าแบบนี้ก็หมดห่วงเรื่องอากาศพรุ่งนี้แล้วอะเนอะ
อ้าวการ์ดอากาศแจ่มใสหายอ่ะ
ฮะ
การ์ดแจ่มใสแจ่มแจ่มใสการ์ดแจ่มใสไม่มีไม่มีอยู่ไหนไม่มีไม่มี
การจำใสการจำใสไม่มีอะไม่มีอยู่ไหนอะการจำใส
เออสงสัยจะโดนพายุเมื่อกี้ได้พัดออกไปนอกหน้าต่างแล้ว ไปดูที่เดี๋ยวฉันจะไปทางนี้นะนายไปลองหาทางโน้นดูนะ
เออเข้าใจแล้ว อยู่ไหนอะ ไม่เจอเลยอะ ฮะ
ชิวชิว
โอ้โหสอบใหญ่
หมัดเย็บ
เฮ้ย
หมัดฮุกหมัดขวาตรง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
พรุ่งนี้ฉันจะโชว์ฟอร์มเด็ดน็อกโนบิตะให้ดู
เฮ้ยก็ดีถ้างั้นฉันขอช่วยต่อยสักสิบหมัดได้เปล่าฮะ
ได้อยู่แล้วแอน
เฮ้ยสิบฮะ
เจ้าใจแอน นี่
ฮ่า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 
ถ้าไม่รีบหาการ์ดให้เจอแล้วก็เราลำบากแน่ๆเฮ้ยทำไงดีอยู่ไหนอะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไงดีอะ อืมอ๋อเป็นไง
ไม่เจอ
หาที่ไหนก็ไม่เจอเลย
ถ้าไม่มีการ์ดแล้วจะเป็นไงหรอ
ฝนก็คงตกตามที่เขาพยากรณ์นั่นแหละนะ
เฮ้ยงั้นต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
ก็แล้วจะให้ทำอะไรเรา อ๋อจริงด้วยไม่มีการ์ดก็ทำเองก็ได้นี่นะ นี่แบบนี้แบบนี้รู้สึกว่าอย่างนี้รูปจะเป็นประมาณนี้นะนี่
อืมนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อ่ะมาลองทดสอบกันดูเลยนะ
ขอให้มันใช้ได้ผลเถอะนะ
เอาใส่ละ ฮะฮะ
อ๋อ โอ๊
โอ้เจ็บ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 โอ้ยโอ้ยอะไรเฮ้ย
ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยถ้าถ้าไม่ใช่การของแท้ก็ไม่ได้อะ
เฮ้ย
ฮะ โอ้ยฝนตกลงมาซะแล้วหาทางช่วยหน่อยสิโดราเอมอน
อ๋อเออโอ้ยงั้น เอาเอาเอาหม้อนี่ไปนะ
เออ
อ่ะ
ใส่แล้วมันจะช่วยทำให้อากาศดีเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าเวลาโดนต่อยจะได้เจ็บน้อยลงไง
เฉย ฉันอยากทำให้อากาศดีต่างหากเล่า
เออเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้ว
ฮะ
นั่งทำตุ๊กตาไล่ฝนกันทั้งคืนเลยแล้วกันเอา
โอ้ย ไม่สนแล้วอืม
ทำเข้าไป
อืม อืม ฮะ ว้าวฟ้าแจ่มใส อ้า
โนบิตะตื่นแล้วเหรอ
อะอ้า ฮะ
ฮ่าอรุณสวัสดิ์ Good morning
โดราเอมอนอากาศแจ่มใสแล้วล่ะ เออแล้วนี่มันคือ
เออฉันลืมถังเก็บเมฆไปซะสนิทเลยนะถังนี้นะนะสามารถดูดเมฆฝนมาได้ตั้งแต่ละแวกนี้ไปจนถึงภูเขาโน่นเลยละ เท่านี้วันนี้ท้องฟ้าก็ใสตลอดวันแล้ว นายไปได้เลยไม่ต้องห่วง
ขอบใจนะโดราเอมอน
เอออ่ะไปเลยเรียบร้อยละเอาเลยไป
ไปก่อนแล้วนะ
ระวังตัวด้วยนะ
เฮ้ยโดราเอมอนนี่พึ่งพาได้จริงๆเลย
ไงโนบิตะ
อืมฟ้าใสจริงๆด้วย
<laughs> ก็อย่างที่ฉันบอกเลยไหมล่ะ
อืม
เฮ้ยซึเนโอะ
ไปกันเถอะ
ซึเนโอออกมาเร็ว ซึเนโอ
เอาเลยถ้าจะต่อยก็เชิญต่อยเลยสิ
สัญญาก็ต้องเป็นสัญญานะเตรียมใจไว้ให้ดีแล้วกันล่ะฮ่า
เอออ่าเอาละเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนดีแล้วเนี่ยฮะ เออเจ๊จ้าอ้ายโอ้ย อ๋อฮะโอ้ยแย่แล้ว โอ้ย ยังไงเล่า ไหนดูดิจะหืยหกเอามาหมดเลยอ่ะเอ้ย
เอ้าจะต่อยก็รีบต่อยสิ
ถ้างั้นก็เอาละนะ
ฮะฮะฮะ
ฮะ
อ๋อ
อ้า
ว้า
ไงฝน
ยฝนตก
จริงด้วยฝนตก
ฝนตกฝนตกฝนตก
ว้าสุดท้ายก็ตกลงมาจนได้อะ
แบบนี้ก็ไปปีนเขาไม่ได้แล้วดิ
โนบิตะ สรุปว่าฉันชนะพนันครั้งนี้นายเตรียมใจเอาไว้ได้หรือยัง
นี่
เฮ้ยฉันขอต่อยด้วยคนนะ
เดี๋ยวก่อนสิพวกนาย
โอ้ยจะเอาถังดูดเมฆมาเก็บใหม่อีกรอบตอนนี้ก็ไม่ทันการแล้ว เฮ้ย ทำไงดีเล่าเออ เออ ฮะอ๋อ การ์ดอากาศแจ่มใสนี่นะ ฮ่าเจอแล้วฮ่า เอาเลยมาอึ๊บอ่ะ แต่ว่าเปียกแบบนี้จะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยรู้แล้วล่ะนะเอ้าอยากต่อยก็ต่อยได้เลยเชิญ
เด็ดเดี่ยวดีมากนะพิตะนี่
นี่พอทีเถอะนะทุกคน
เอาละนะยืยา อะเดะ
อ้าว
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฟ้าใสแล้ว
เอ๊ะ
ดูเหมือนฉันจะเป็นฝ่ายชนะ
โอ้เอาเอาดับแล้วเอ้ยเอายุ่งกันดิอ้าโถเอ้ยไม่ค่อยได้ผลจริงๆด้วยอ่ะเพราะว่ามันเปียกอะดิ
เฮ้ย
อะอะ
เอา
เอ๊ะ
ฮะ
ไงแน่
ตกอีกแล้วโนบิตะพร้อมยังฮ
อ้าว
ฮะ
ะ
เออ
อ่ะ เอาใส่ไหม
เนยอะโชะอ้าวแดดออก
เอออ้าว
เนอะเอาอีกแล้วโอ้ยถ้าการ์ดเปียกก็คือพังไปเลยเหรอเนี่ยเอาใส่ที่ดูที่ ได้ไหม เออเอออ้าย
ตกอีกแล้วเอาแล้วนะโนบิตะอะโชะอ้าวเอ๊ะเอ๊ะ
สเนโอตาฉันละ
เอ๊ะอะเอ๊ะตก
อะเออ เอ้ยยังไงอะเนี่ย
อะเอ๊ะเออ ฮะ
เออ ฮะ
เฮ้ย อ่ะอ่ะซับน้ำออกให้หมดแล้วก็ลองดูอีกทีนึงก็เลยเอาเอ้ยอ่ะเอาขาดเลยขาดซะแล้วทำไงดีอ่ะอ่ะอ่ะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
บอกว่าฝนตก
แจ่มใสตั้งหาก
ฝนตกสิ
แจ่มใสสิ
ฝนตก
แจ่มใส
ฝนตกบอกว่าฝนตกก็ตกสิ
เอ้ย
ฉันบอกว่าตกก็ต้องตกสิ
ก็บอกว่าแจ่มใสยังไงเล่า
ก็ตกนี่เห็นหรือเปล่าแล้วเนี่ยกลางร่มเนี่ย
แจ่มใสแจ่มใสแจ่มใส
ฝนตกฝนตกฝนตก
แจ่มใส